ยิ่งสมัยนี้นะคะภัยโกงต่างๆเนี่ย
ใช่ อืม
มาทั้งหน้าบ้านมาทั้งในบ้านเราเลย
ครับ
มาทางมือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับถ้าเรามีสติ มีปัญญา ก็เท่ากับเรามีคุณธรรม โอกาสที่สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะที่เราเรียกกันว่าอาธรรมหรือกิเลสนี่แหละครับ มันก็จะไม่มีช่องที่จะเข้ามาสู่ใจเรา
อ๋อเรา
แม้โอกาสที่คนอื่นเขาจะมาทำอะไรกับเราในทางที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นยาก
อย่างอาจารย์เนี่ยเคยเจอไหมคะ
มีคนโทรมาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยท่าน ถูกรางวัลนะ นี่ถ้าเราไม่มีสติก็โอ้โห ดีสิ
คำว่ารางวัลนี้เราจะตาโตเลยนะคะ
เออ <laughs> ตาโต
<laughs> รางวัลอะไรเหรอคะ
ใช่
อาจารย์ตอบไปยังไงคะ
ผมก็ไม่ตอบอะไรก็เฉยๆก็ปิดเครื่องไป
อ๋อปิดเครื่อง <laughs> อันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะ
<laughs> ใช่ใช่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
ค่ะ podcast เราได้ธรรม จากการฟังคำสอนที่สืบทอดมาถึง 2,500 ปีในพระไตรปิฎกเชิญชวนให้พิสูจน์ด้วยตัวเองดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเอหิปัสสิโกขอจงพิสูจน์ก่อนจะเชื่อแม้จะเป็นคำสอนของพระองค์ก็ตาม ร่วมส่งเสริมธรรมโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะต้อนรับนะคะเข้าสู่ podcast เราได้ธรรมค่ะซึ่งก็เป็นรายการธรรมะฟังสบายๆนะคะนำเรื่องราวชีวิตที่เราเจอทุกวันนี้ละค่ะแล้วก็นำธรรมะจากพระไตรปิฎกนะคะมา ดูว่าเราจะแก้ปัญหาชีวิตที่เราเจอกันทุกวันนี้เนี่ยได้อย่างไรหลายๆคนนะคะเวลาเราเจอภัยต่างๆนะคะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหวั่นไหวมันสั่นสะเทือนมันทุกข์มากมันนอนไม่หลับนะคะบางคนต้องการที่จะให้ใจของเราสงบก็จะสวดมนต์แต่บางคนที่สวดมนต์ไม่เป็นเนี่ยนะคะจะทำยังไงเราจะพาใจของเราเนี่ยนะคะให้รอดพ้นจากภัยพิบัติหรือว่ากลโกงต่างๆเนี่ยได้อย่างไรมีวิธีหรือเปล่านะคะเราก็มาฟังคำอธิบายนะคะ จากอาจารย์สุเชาว์พลอยชุมนะคะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องของการสวดมนต์เราก็ได้ยินกันบ่อยนะคะว่าบางคนเนี่ยก็จะสวดมนต์ทุกคืนให้เรามีชีวิตที่ดีแคล้วคลาด ภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีกลโกงต่างๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าภัยเนี่ยใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ยังเจอ
อืม
ไม่สวดมนต์บางทีก็ไม่เจอ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำถามว่า ถ้าเราไม่อยากเจอเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ต้องสวดมนต์ได้ไหมคะอาจารย์
ครับ
หรือว่ามีความเกี่ยวพันกันยังไงบ้างนะคะ
อืม สิ่งที่เราน่าจะ ทำความเข้าใจเป็น อันดับแรกเนี่ยเป็นเบื้องต้นก็คือเรื่องการสวดมนต์ความจริงเป้าหมายของการสวดมนต์นี่ ก็คือต้องการให้เรา รู้และเข้าใจ ธรรมะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับเพราะว่าการสวดมนต์นั้นมันเท่ากับเป็นการทบทวน สิ่งที่เรา เคยจำสิ่งที่เราเคยรู้สิ่งที่เราเคยคิด ย้ำสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆหรืออยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์อย่างถูกวิธีหรือเราเข้าใจในสิ่งที่เราสวดนี่
อ๋อ
มันจึงเท่ากับเป็นการ เตือนตนเองหรือสอนตนเองไปในตัว
เหมือนเตือนสติเราไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์อย่างถูกต้องก็คือ หนึ่งสวดในบทที่มีความหมายหรือมีคำสอนที่ดีที่เหมาะสำหรับเราหรือที่เราต้องการสองเราเข้าใจความหมายของบทสวดมนต์สาม เราสวดอย่างมีสติคือสวดอย่างตั้งใจไม่ใช่สักแต่ว่าสวด
อ๋ออันนี้สวดมนต์แปลได้ไหมคะบางทีเราไม่เข้าใจภาษาบาลี
ได้ ได้ได้การสวดมนต์นี่มันควรจะสวดโดยที่เราเข้าใจความหมายของบทที่สวดเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจความหมายของบทที่สวดนี่ทางที่ดีก็คือสวดมนต์แปลหมายความว่าสวดทั้งคำบาลี
อ๋อ
แล้วก็มีคำแปลเป็นไทยด้วยเช่น อรหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์อะไรประเภทนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็เข้าใจว่าเรากำลังสวดอะไร เรากำลังคิดอะไรเรากำลังพูดถึงใคร
อ๋อ อา
มันก็จะได้คุณค่าได้ประโยชน์จากการสวด
อ๋อเราใจเราก็จะน้อมนำไปที่พุทธองค์
อืม อืมใช่
อืม
แต่ถ้าสวดแบบไม่รู้ความหมายนี่บางทีมันก็อาจจะเลื่อนลอยบางทีปากสวดแต่ว่าใจไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> สวดไปตามความเคยชิน
ค่ะ
ใจไม่ได้อยู่ที่บทสวดอันนี้มันก็แทบจะไม่ได้ความหมายอะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์อย่างถูกวิธีอย่างน้อยที่สุดแม้จะไม่รู้คำแปล
อ๋อ
แต่เราตั้งใจสวด คำว่าตั้งใจสวดหมายความว่าใจเราอยู่กับคำที่เราสวดมันก็ทำให้ใจนิ่งใจสงบที่เรียกว่าใจเป็นสมาธิได้แล้วพอเรามีสมาธิหรือใจเรามีสมาธิหรือใจเรามีความสงบมากขึ้นนี่ ทางพุทธศาสนาถือว่า มันเป็นที่มาของปัญญาความรู้ความคิดความเข้าใจสิ่งต่างๆดีขึ้นการที่ใจเราสงบนี่เราก็มีสติมากขึ้น
อ๋อ
เพราะความหมายของสมาธิคือความมีสติ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีสติเนี่ย มีสติปัญญาเนี่ยมันก็ทำให้เรารับมือกับชีวิตได้อะไรที่เข้ามาหาเราได้ยิ่งสมัยนี้นะคะภัยโกงต่างๆเนี่ย
ใช่ อืม
มาทั้งหน้าบ้านมาทั้งในบ้านเราเลย
ครับ
มาทางมือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับ
นะคะมันยิ่งทำให้เรายิ่งเสียสติมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเราฟัง
อืม
คนนู้นคนนี้ว่ามาอะไรเงี้ยถ้างั้นก็แสดงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่การสวดมนต์ ในการที่เราจะพาใจของเราเนี่ยนะคะให้มีสติให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่เข้ามาหาเราแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำก็คือต้องมีสติใช่ไหมคะมีสมาธิมีสติ
ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องการสวดมนต์ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วย สร้างสติช่วยเสริมสติ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราจะมีสตินี่เราอาจจะ ไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้
อา
สำหรับคนที่สวดมนต์ไม่เป็น
ค่ะ
มันก็คือ เราต้อง หัดคิดหัดนึก ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ เราควรมีสติก็คือมีความคิดความนึกที่อย่างน้อยก็รอบคอบขึ้นเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ ถ้าเรามีสติ มีปัญญา ก็เท่ากับเรามีคุณธรรม เพราะว่าสติเนี่ยท่านก็เรียกว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ปัญญาก็เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นี่พอเรามีคุณธรรม หรือมีธรรมะเกิดขึ้นในใจ หรือมีธรรมะอยู่ในใจนี่ โอกาสที่ สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะที่เราเรียกกันว่าอธรรมหรือกิเลสนี่แหละครับ มันก็จะไม่มีช่องที่จะเข้ามาสู่ใจเรา ไม่ปล่อยให้ ความโลภ
ค่ะ
เข้ามาครอบงำ
อืม
ไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ ไม่ให้ความหลงเข้ามาครอบงำจิตใจเรา
ค่ะ อ๋อเรา
แม้โอกาสที่คนอื่นเขาจะมาทำอะไรกับเราในทางที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นยาก
ค่ะเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาความโลภของเรา ถ้าเรามีความโลภเราก็จะตกเป็นเหยื่อเขาได้ง่าย โดยเฉพาะตอนนี้นะคะอาจารย์กลุ่มเป้าหมายของเขาเลยเนี่ยนะคะก็คือสวกลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยเคยเจอไหมคะ
อย่างที่เคยเจอนะครับ ก็อาจมีคนโทรมาบอกว่า โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยท่าน ถูกรางวัลนะ
แล้วอาจารย์
นี่ถ้าเราไม่มีสติโอ้โห ดีสิ
อ๋อ คำว่ารางวัลนี้เราจะตาโตเลยนะคะ
<laughs> ตาโต
<laughs> รางวัลอะไรเหรอคะ
ใช่ แต่พอเรามีสติเราก็จะคิดได้ว่า เอ๊ะเราไม่ได้ไปทำอะไร มันจะไปถูกรางวัลอะไรได้ยังไง เราก็พอจะรู้ได้ว่า ไอ้สิ่งที่เขาบอกนี่มันน่าจะจริงและน่าจะเท็จ
อ๋อค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีสติ เท่ากับเราเปิดช่องให้ความโลภ ให้ความอยากได้ อะไรมันเข้ามา
เราก็ตกเป็นเหยื่อเลย
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
ต่อให้
ใช่
สวดมนต์หรือไม่สวดมนต์ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ไม่มีสติแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้ว ใช่
อ๋อ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีสตินี่ มันก็จะทำให้เรา เริ่มต้นจากการ ที่เรียกว่าสำนึก หรือระลึก หรือคิดได้ว่า เรื่องนี้มันน่าจะ เป็นอะไร น่าจะเป็นเรื่องจริงและเรื่องเท็จ
แล้วอาจารย์ตอบไปยังไงคะ
ผมก็ไม่ตอบอะไร ก็เฉยๆก็ปิดเครื่องไป
อ๋อปิดเครื่อง <laughs> อันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะ
<laughs> ใช่ใช่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
ค่ะพูดไปเดี๋ยวก็ยืดยาว
พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เสียเวลา
ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ใครไม่มีสติยิ่งพูดไปเนี่ยก็จะยิ่งเสียหายได้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ อันนี้คือในกรณีที่เราไม่เห็นหน้าเห็นตาคนที่พูดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่เขามาคุยกับเราเนี่ย
อ่า
ใครก็ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติเราก็น่าจะคิดได้ว่าคนนี้เราไม่รู้จักคนนี้เราไม่คุ้นเคย
ค่ะ
คนนี้ไม่ใช่ญาติมิตร
ค่ะ
เอ๊ะแล้วมาพูดสิ่งที่ เหมือนกับดูเหมือนดูจะดีเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่ามันผิดปกติ
อืม
ผิดธรรมดา
ค่ะ
คือถ้าเราคิดในแบบนี้เป็นเบื้องต้นเนี่ยมันก็คงไม่มีโอกาสที่จะทำให้เขามาทำอะไรกับเราได้
อืม
เพราะถ้ากับเราใช้สติปิดช่องโหว่เพื่อไม่ให้ความโลภเพื่อไม่ให้ความ อะไรต่ออะไรมันเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา
อ๋อ
ถ้าเรามีคุณธรรมแล้วสิ่งที่มันผิดผิดทั้งหลายมันเข้ามาไม่ได้หรอก
แต่ที่มันเข้ามาได้เพราะเราเปิด
ใช่
แล้วเขาก็เห็น
ใช่
<laughs> เพราะว่าเขาหากินกันทางนี้เขาจะรู้ว่าเราอะตกเป็นเหยื่อของเราแล้ว
<laughs> อืม ใช่ ใช่
อ๋อเขาแค่เอาเหยื่อมาตก
อืม
นะคะเราก็กินไปเลยเพราะจริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราอะ
ถูกต้อง อืมใช่
เราก็ไม่กินมันเราก็ไม่โดน
ใช่เพราะตามหลักของพุทธศาสนานี่ท่านจะบอกว่า ถ้า กิเลสมาแล้วปัญญามันก็หาย ปัญญามันก็หลบ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรามีปัญญาและกิเลสมันก็ไม่กล้าสู้หน้า
อ๋ออันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังนะคะก็บอกว่า เขาโอนเงินผิดให้เราโอนเงินกลับแล้วถ้าไม่คืนเงินเป็น2เท่าไปแจ้งความ
<laughs> อืม
หาว่าเราโกงเขา
ครับ
แล้วคนที่ไม่รู้เท่าทันก็จะรีบจ่ายให้ไป2เท่าอันนี้ก็คือแสดงว่าเราเปิดช่องโหว่ให้กับเขา
เพราะว่าเราเริ่มต้นคิดเราก็เริ่มคิดเอาแล้วว่าโอ้ดีดี
อ่า
<laughs> แต่ถ้าเราเริ่มต้น คิดแบบคิดดีหรือคิดถูกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ของเรามันมาได้ยังไงอ่ะแล้วถึงมันมาจริงมันก็ไม่ใช่ของเราเราจะเอาเหรือ
อื
อะไรประเภทนี้นะครับ
ม ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเริ่มต้น เอาซะก่อนแล้วมันก็ค่อยๆเปิดช่องโหว่ให้เขาเขาก็สามารถจะขยายช่องนั้นให้มันโตขนาดไหนก็ได้
อืม
<laughs> มันก็เป็นโอกาสที่ จะตกเป็นเหยื่อเขาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณธรรมคือปัญญา คุณธรรมคือสติ
ค่ะ
คุณธรรมคือระมัดระวังนี่คือคุณธรรม นะครับมันก็เรื่องธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ใช่เรื่องลึกลับไม่ใช่เรื่องอะไรแต่เนื่องจากว่านี่ผู้ศาสนาที่เรียกว่า
ค่ะ
เราปล่อยให้กิเลสเช่นความโลภครอบงำจิตใจของเรามันก็เลยปลดบังปัญญา
บดบัง ค่ะ อืม
มันทำให้ปัญญาไม่ทำงาน
เป็นเรื่องที่เราเอง
อืม
ทั้งนั้นเลยเราจะเปิดเราจะปิดอยู่ที่ตัวเรา
ใช่เรื่องแบบนี้มันก็ควรจะต้องมีการฝึกบ้าง
ฝึก
ฝึกรู้ฝึกคิดฝึกฟังฝึกอะไรประเภทนี้นะครับ
อืม โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยต้องมีการฝึกแบบฝึกสติให้เยอะเลยนะคะถ้าอย่างนั้นต่อให้ฝึกสติดีแล้วบางทีเนี่ยสติมันไม่ได้อยู่ตลอดนะคะอาจารย์
อืมใช่ อืม อืม
ใช่ไหมคะมันก็มามาไปไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพระเจ้าท่านย้ำสติเป็นเรื่องที่จำเป็นในทุกกรณีสตินี้ต้องมาก่อนในทุกกรณี
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้คุณธรรมข้ออื่นๆค่อยๆตามมาคือถ้าสติไม่มีซะแล้วนี่ก็
จบหมด
คุณธรรมข้ออื่นก็ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะหายหมดเลย
ใช่
คืออย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะว่าธรรมะเนี่ยมาเป็นทีม
<laughs> อืม
มาข้อหนึ่งก็มาอีกหลายข้อมาช่วยเรา
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีข้อนี้นะอีกหลายข้อนะ
อืม
ก็ไม่มาเหมือนกัน
อืมนี่แต่กับพระเจ้าท่าน มาช่วยชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราควรเริ่มต้นหรือจุดเริ่มต้นที่เราควรมีก็คือสติ แล้วก็ธรรมะอื่นๆที่จะช่วย ฝึกหรือเพิ่มพูนสติ ก็อย่างเรื่องการสวดมนต์เนี่ยนะ
ค่ะ
การสวดมนต์นี่ก็เพื่อทำให้จิตใจเรา สงบนิ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นการเพิ่มสติ หรือการฝึกสมาธิโดยตรงนี่ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มสติ ก็คือเป็นการกระตุ้นธรรมชาติส่วนนี้ให้มันปรากฏเด่นชัดยิ่งขึ้น
แต่ถ้าคนที่โดนไปแล้วแล้วคิดหนักอันนี้นี่คือต้องสวดมนต์ไหมคะ
ไม่จำเป็นหรอก
หรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะล้างซวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่ ไม่มีผลอะไรหรอกไปทำแบบนั้นผล
ไปทำบุญเก้าวัดอะไรก็
เนี่ยไม่มีผลอะไรหรอก
ไม่มีผล
ตามหลักพุทธศาสนา ผลก็คือควรจะคิดควรจะพิจารณาควรจะอะไรให้มากขึ้น
อ๋อถือเป็นบทเรียนไหมคะ
เพื่อ เป็นบทเรียน เอาบทเรียนมา สร้างสติ สร้างปัญญา
ก็แสดงว่า พูดมาทั้งหมดฝึกสติ
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าจะฝึกสติแบบไหน สวดมนต์ก็ได้
ครับ
ถ้าสวดมนต์ตัวนี้นะคะเวลาเราสวดมนต์เราไม่ใช่แค่ สวดอย่างเดียวแต่เรารู้แล้วว่าตอนนี้เราสวดเนี่ยเพื่อให้เกิดสมาธิเพื่อให้มีสติเพื่อให้มีปัญญา
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีสติเรามีปัญญาใช่ไหมคะภัยต่างๆที่เข้ามาหาเราเราก็จะไตร่ตรองแล้วก็ใคร่ครวญว่าใช่หรือไม่ใช่เราเปิดถ้าเราเปิดเราเป็นเหยื่อจะโทษใคร ใช่ไหมคะก็ต้องโทษตัวเองว่ายังฝึกไม่หนักพอ
คือเราเปิดช่องให้เขาเอง
เปิดช่องให้เขาเอง
แต่แล้วสิ่งที่มันเป็นช่อง ที่เปิดโอกาสให้คนเลวคนชั่วมาทำอะไรกับเราได้นี่ มันคือ กิเลส
กิเลสของเรา
เช่นความโลภความอยากได้ความ อะไรต่ออะไรประเภทนี้นะครับนั่นแหละมันเป็นการเปิดช่องให้เขา
ค่ะ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะคะอาจารย์บางคนบอกว่าที่ฉัน ปลอดภัยจากกลโกงเพราะฉันสวดมนต์บทนี้ อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือไอ้การสวดมนต์มันไม่ได้ก็มันไม่สามารถจะไปป้องกันภัยป้องกันอันตรายอะไรได้เพียงแค่สวด
ค่ะ ค่ะแต่ว่าความหมายลึกๆของเขาคือว่าเขาสวดมนต์แบบนี้ถ้าเกิดมีคนถามเขาใช่ไหมคะเขาสวดมนต์บทนี้แต่ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่เขามีสติ เขาถึงปลอดภัยจากกลโกงต่างๆ
ถูกต้องใช่ใช่
แต่ว่าคนไม่ได้พูดถึงตัวนี้ตัวสติเนี่ยตัวสติก็จะถามว่า ห้อยพระอะไรสวดมนต์อะไรบทไหนเขาก็บอกตามความจริงว่าเขาสวดบทนี้แต่จริงๆแล้วตัวเขาเองนี่คือฝึกสติ
ครับ ครับ
อันนี้ที่คนไม่ค่อยรู้กันนะคะ
ครับ
ก็เลยไปยึดที่ภายนอกไปยึดที่วัตถุมงคลไปยึดที่บทสวดมนต์ แล้วพอบทสวดมนต์ไม่ได้ก็เป็นความรู้สึกไม่ขลัง
เพราะในการสวดมนต์ก็เป็นเพียงวิธีการอย่างหนึ่ง
กัน ค่ะ
ที่จะช่วยให้เกิดสติที่จะช่วยให้เกิดคุณธรรมขึ้นในใจ
ค่ะ
และสติหรือคุณธรรมทุกอย่าง เป็นที่มาของปัญญา
ค่ะวันนี้เราก็คงจะสรุปได้นะคะว่า เราจะสวดมนต์หรือไม่สวดมนต์นะคะก็ได้ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของเราคือการฝึกสติเพราะถ้าเรามีสติเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ว่ามีอะไรเข้ามาหาเราเราก็ไตร่ตรองใคร่ครวญและที่ตัวดีที่เราต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยก็คือกิเลส กิเลสของเราตัวโทสะตัวโมหะคือความโกรธนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยขาดการไตร่ตรองได้
อืม
ไอ้ตัวความโลภนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากได้
อืม
อันนี้เราเปิดช่องโหว่เต็มๆงั้นเราก็กลับมาที่ตัวเราพิสูจน์ดูทุกวันนี้นะคะตื่นมาเนี่ยโอ้โหเข้ามาในโซเชียลเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเราสามารถที่จะดูได้เลยว่าวันนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะเรารับมือกับ สิ่งที่เข้ามาหาเราเนี่ยทันไหมเราก็มีหน้าที่แล้วก็ฝึกต่อไป
อืม
นะคะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ